สวัสดีครับ ผมเจมส์จาก Doctor Bike ครับ วันนี้ผมพารถ Ducati Monster Sport คู่ใจของทางร้านมาครับ ใช้งานจริง สมบุกสมบันจริง ตากแดดตากฝนจริงครับ วันนี้หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดเจ้า Ducati Monster คันนี้แล้วนะครับ ด้วยการใช้ VINK Waterless เช็ดถูนะครับ ในขณะที่เราไม่มีเวลาว่างพอที่จะทำความสะอาดรถนะครับ แล้วมาพูดถึงว่าหากเรามีเวลาว่างที่จะทำความสะอาดรถ รวมไปถึงการลงแว็กซ์ขัดเคลือบสีนั่นเองนะครับ แนะนำได้เลยครับสำหรับรถ Ducati เนื่องจากว่ารถ Ducati เองเนี่ยเป็นรถที่มีสีสันฉูดฉาดมาก และสีซึ่งเป็น signature เลยก็คือสีแดงครับ สีแดงเนี่ยเมื่อโดนแสงแดดแล้วเนี่ยสีจะ fade ได้เร็วมากนะครับทำอย่างไรถึงจะปกป้องเขาได้ Doctor Bike ของเรานะครับดูแลรถลูกค้าเราด้วย New York VINK Liquid Wax ครับ ซึ่งจะช่วยนะครับทนุถนอมสีของตัวรถของลูกค้าของเราซึ่งขับขี่รถ Ducati กันเนี่ยนะครับ ให้มีอายุการใช้งานสีที่สดใสอยู่ตลอดเวลาครับ เรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันดีกว่าครับ สิ่งที่จะช่วยในการลงแว็กซ์ครั้งนี้นะครับ ก็คือตัว Pad Applicator นะครับ เราควรที่จะทำให้ตัวน้ำยานั้นเกิดการ activate ก่อนนะครับ ด้วยการเขย่า เขย่าไปเลยครับ เนื่องจากว่าตัวน้ำยานั้นเข้มข้นมากนะครับ ของนอกครับ อเมริกาแท้ ตัว applicator เองเนี่ย จะมีอยู่สองด้านนะครับ คือด้านที่เรียบกับด้านที่มี texture แบบนี้ ซึ่งทางเราเองก็มีจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับ คุณภาพสูงครับ อ่ะ เรามาถึงขั้นตอนการบีบตัวน้ำยากันดีกว่าครับ ไม่จำเป็นต้องบีบเยอะนะครับ เอาเท่าเม็ดถั่วก็พอเล็กๆนะครับ สักสี่จุด อุ้ย นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวนนะครับ เป็นก้นหอยนะครับ วนไปเลยครับ ให้ดูแข็งแรงหน่อยนะครับ กดสักนิดนึง วนไปเลยครับ เอาให้ทั่วเลยนะครับ บริเวณที่โดนแสงอาทิตย์เยอะนะครับ แล้วก็วนนานหน่อย วนได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยปกป้องนะครับรังแสง ยู วี เอ และ ยู วี บี นะครับ เพื่อไม่ให้สีตัวรถนั้นเฟดหายไปนะครับ ล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ มูลนก ยางไม้นะครับ เมื่อเวลามาเกาะติดแล้วเนี่ยจะทำให้เราล้างทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เพียงเท่านี้ แล้วทิ้งไว้ สิบ นาทีครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน เอาละครับ ครบ สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่าครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องหันมาใช้ตัว ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมีทั้งด้านขนยาวและขนสั้นนะครับ ซึ่งตัวผ้าไมโครไฟเบอร์เองเนี่ยวิธีการใช้งานก็คือพับสี่นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานจะได้เห็นว่าเออตรงไหนที่เราลูบไปแล้ว เราทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ตัวนี้มีจำหน่ายด้วยที่ Doctor Bike ครับ เอาละหลังจากที่เราได้ลงตัว New York VINK Wax ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการ buff ครับ เป็นไงบ้างครับ Amazing จริงๆเลยนะครับ ความเงางามขึ้นมาทันทีครับ เพียงแค่ลูบเบาๆเท่านั้นเองครับ ความเงางามนี่สะท้อนขึ้นมาเลยนะครับ ยังเห็นได้ชัด รถนี้ใช้งานจริงนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งไปที่ สนาม iMobile Stadium บุรีรัมย์กันนะครับ ในงานเปิดตัวสนาม บุรีรัมย์เซอร์กิตกันมาก็ขี่กันมาก็เกือบ แปดร้อย โลไปกลับนะครับ แดดร้อนมากครับ ดีนะครับที่ได้ VINK มาคอยช่วยปกป้องให้นะครับ เอาละครับ ลองเอาไปใช้กันดูครับ Doctor Bike เราภูมิใจนำเสนอจริงๆครับ